และลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนายสุทธิศักดิ์พงษ์เจริญพิษประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรังรองประธานสภาวัฒนธรรมประจำที่กล่าวรายงานและขออนุญาตเรียนเชิญนายกจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังประธานพิธีประจำที่รับการรายงานและเป็นประธานในเปิดโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดตรังประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง กับผมนายสุทธิศักดิ์พงษ์เจริญพิษ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรัง ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมตามโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดตรังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้สนับสนุนงบประมาณแก่สภาวัฒนธรรมจังหวัดตรังจัดกิจกรรมตามโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทยโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าได้แสดงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพบรรจบครบรอบ หกสิบแปด พรรษาในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในฐานะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวง ในงานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติและส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการรักษามรดกวัฒนธรรมจึงเป็นเอกลักษณ์ของชาติให้มากขึ้น รวมทั้งได้ตระหนักถึงคุณูปการของพระองค์ท่านที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจและพระราชจริยวัตรในการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติ และได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในการสร้างสรรค์และสร้างมรดกของชาติให้ยั่งยืนสืบต่อลูกหลานต่อไป การจัดงานการครั้งนี้ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการ สาธิตพิธีกรรมมโนราโรงครู การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การแสดงรองเงง การสาธิตและจำหน่าย สินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมจากสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอ ในการจัดกิจกรรมตามโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทย จังหวัดตรังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรัง คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรัง คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอ ทุกอำเภอ และขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนครตรัง ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรม บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสิริมงคลแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ได้กรุณาเปิดโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทย จังหวัดตรังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ท่านปลัดจังหวัดตรัง ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรัง ท่าน วัฒนธรรมจังหวัดตรัง ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านหัวหน้าหน่วยงาน ท่านรองนายกเทศมนตรีนครตรัง ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรังที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมตามโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดตรัง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ตามที่ท่านประธานได้กล่าวรายงานว่าการจัดกิจกรรม วันอนุรักษ์มรดกไทยของจังหวัดตรังในวันนี้ เราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อจัดกิจกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทย และแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบรอบ หกสิบแปด พรรษาในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากเรียนพวกเราทุกท่านว่า ในเรื่องของการอนุรักษ์มรดกไทย ผมคิดว่าทางจังหวัดตรังได้ให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาค ประชาชนภาคประชาสังคมรวมถึงภาคเอกชน จะเห็นได้ว่าเรื่องของ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะครับเราได้ช่วยกันในเรื่องของการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในการสนับสนุนนะครับจังหวัดตรังเองไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็ได้จัดงบประมาณในการที่จะจัดกิจกรรมส่งเสริม ในเรื่องของวัฒนธรรม ผมได้มีโอกาสพบกับท่านอธิบดีโกวิทนะครับท่านเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ท่านอยากเห็น ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแต่ละจังหวัดที่มีอยู่ในแต่ละจังหวัดอยู่แล้วอยากจะ ให้พวกเราช่วยอนุรักษ์ไว้นะครับโดยช่วยกันสนับสนุนงบประมาณท่านยกตัวอย่างในเรื่องของการจัดเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมีการจัดที่ไม่เหมือนใครนะครับมีทั้งเรื่องของการสาดน้ำมีทั้งเรื่องของการทำบุญมีทั้งเรื่องของการละเล่นต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรอนุรักษ์ไว้นะครับท่านก็ฝากผมมาว่าให้ทางจังหวัดลองพิจารณาดูว่าในแต่ละอำเภอเรามีวัฒนธรรมโดดเด่นอะไร ให้ทางผู้ว่าการจังหวัดช่วยอนุรักษ์ไว้นะครับผมก็เสนอท่านไปว่าถ้าอยากให้เห็นวัฒนธรรมที่โดดเด่นไม่เหมือนกันก็ให้เป็นชื่อโครงการนะครับ หนึ่งอำเภอหนึ่งวัฒนธรรมโดดเด่นนะครับเพื่อจะได้จัดเป็นอีเวนต์นะครับนอกจากที่เราจะรักษาเรื่องของการอนุรักษ์มรดกไทยแล้วเราก็จะทำเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับกิจกรรมในวันนี้ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ได้ช่วยกันในเรื่องของการอนุรักษ์มรดกไทยนะครับวันอนุรักษ์มรดกไทยตรงกับวันที่สองเมษายนนะครับซึ่งคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเราก็มีการจัดพิธีต่างๆไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานสภาอุตสาหประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรังและพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ได้จัดกิจกรรมที่ดีๆนี้แล้วก็เป็นการรักษามรดกอันล้ำค่าของพวกเราไว้นะครับโอกาสนี้ผมขอขอบคุณพวกเราทุกคนและขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดกิจกรรมตามโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดตรังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านจะลั่นฆ้องสามครั้งเรียนเชิญ วัฒนธรรมจังหวัดตรัง ประธานสภาวัฒนธรรมรองประธานสภาวัฒนธรรมและ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนะครับทุกอำเภอนะครับมา ร่วมในพิธีเปิดนี้ครับ เมื่อพร้อมได้สัญญาณผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจะตีฆ้องสามครั้งครับ ครับพิธีเปิดโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดตรังเสร็จขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับนี้ครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรังคุณสุทธิศักดิ์พงษ์เจริญพิษครับขอมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาครับ ต่อจากการมอบรางวัลและเรียนเชิญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังปลัดจังหวัดตรังหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตรังนะครับ ได้ขึ้นบันทึกภาพบนเวทีกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังต่อจากนั้นเป็นทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดตรัง ทั้งส่วนของจังหวัดและอำเภอเป็นภาพที่สองนะครับ บันทึกภาพบนเวทีสองชุดด้วยกันครับ ต่อจากการบันทึกภาพแล้วท่าน จะได้ชมชุดแสดงในพิธีเปิดครับรวมศิลป์ รวมศิลปินประพัฒน์ รัตนโกสินทร์จากโรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธินะครับ และต่อด้วยชุดรวมศิลป์ถิ่นตรังเป็นของโดรานะครับในชุดแสดงตรงนี้นะครับ ต่อจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกียรติมาในพิธีที่มีคุณค่ายิ่งโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทยต่อจากนั้นก็เป็นท่านประธานพร้อมด้วย สภาวัฒนธรรมท่านประธานสภาวัฒนธรรมท่านวัฒนธรรม จังหวัดแล้วก็วัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอครับเป็นภาพที่สองครับเชิญครับ ชุดแสดงในชุดที่จะในพิธีเปิดเตรียมพร้อมเลยลูกครับ และลำดับนี้นะครับเป็นชุดแสดงในพิธีเปิดโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดตรังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชุดแสดงรวม รวมศิลป์ รวมศิลปินประพัฒน์รัตนโกสินทร์โรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิครับปรบมือต้อนรับชุดแสดงเปิดโครงการครับ
พระเพียงกลิ่นประพัดรัตนโกสินทร์ ขวัญแผ่นดิน สิรินธรบวรสมัย องค์อุปถัมภกอุปถัมภก มรดกไทย ศรีวิลาศศาสตร์วิไล ศาสตร์วิไล พระใบบุญ สมบัติไทยสมบัติถิ่นไม่สิ้นแล้ว พระองค์ทูลกระหม่อมแก้วพระเกื้อหนุน เย็นญาติยอมน้ำพระทัยไล่เจอจน เพียงพิรุณชุบชื่น พื้นแผ่นดิน ไม่มีรสกวีใด เลิศไปกว่า ยามมิ่งฟ้าจะเลงบานวันนาสิน ไม่มีเสียงดนตรีใด ยามใดยิน เลิศเท่าปินมิ่งขวัญบรรเลงมนต์ น้ำพองผุดทรงชุดไทยไม่สิ้นค่า งามภาษาทรงสืบสายไม่สิ้นพ้น งามจารีตทรงสืบสิ้นโลกยินยน งามชาติชนทรงสืบงามความเป็นไทย ลานทิพย์ถ้อยเถิดพระจริยวัตรมิจบคุณพระปิ่นฉัตรพิพัฒน์สมัยสวมชีพน้อมสืบศาสตร์สิ้นตราบสิ้นใจแทนเทียนชัยสวามิภักดิ์แก้วจักรี
รวมศิลป์เป็นประพัฒน์ รัตนโกสินทร์ นำเอาศิลปินหลากหลายชนิด มาแสดงในนามของ โรงเรียนมัธยมวัดขวนวิเศษ มูลนิธิ ผู้แสดงก็เป็นชุดเดียวกับชุดแรกนะครับ วิถีชาวเลเสน่ห์อันดามัน สวรรค์ แดนใต้ครับ ไม่ต้องเชิญชวนปรบมือ เสียงปรบมือก็ดังกึกก้องขึ้นเอง โดยอัตโนมัตินะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณโรงเรียนมัธยมวัดกวนวิเศษมูลนิธิ ที่อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอดีตของไทยไว้ เรายังมีชุดแสดงดีๆอีกมากมาย โดยเฉพาะไฮไลท์ในช่วงปลายๆก็คือโนราพิธีกรรมนะครับ
ครับอาจารย์ครับขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตรังท่านกันไปเยี่ยมชมบูธต่างๆของวัฒนธรรมอำเภอต่างๆครับ
ครับผม